ตะวันเขาอยู่ไสละเนาะนี่เนาะ ไสละตะวัน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ นู่นเจ้าตะวันของเราอยู่ด้านนี้นะคะ
ใหญ่งาสวยๆนะคะ กินเยอะนะคะ จุกด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ
โอ้โหกะละมังของเรา
สวัสดีค่ะแม่จี๊ด โทรศัพท์น้องแอนตัดอีกแล้วค่ะแม่จี๊ดร้อนแล้วก็ตัดอีกแล้วค่ะ ก็เลยเข้าใหม่นะคะ เข้ามาใหม่ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้เจ้าตะวันนะคะนู่นนะคะพ่อควานใส่เสื้อสีน้ำเงินอยู่ตรงนู้นค่ะแม่จี๊ด
พ่อควานอย่าขโมยเด้
โอ
อพ่อควานอย่าขโมยกินเด้ออย่าแย่งน้องเด้อ
้ ยันหมาตี ยันหมาละวะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมเลยนะคะ ตอนนี้น้องๆก็ทานผลไม้นะคะ วันเกิดของ พี่น้ำเพชรนกแก้วอยู่นะคะ แม่ควานนะคะ ก็ขอให้พี่น้ำเพชรนกแก้วนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ นี่ตะวันของเรากินข้าวโพดก่อนเลยนะคะ ชอบมากข้าวโพดแต่กินเยอะไม่ได้นะคะ ท้องอืด สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ คุณอภิญญา สวัสดีค่ะ ตะวันกินข้าวโพดเลยบ้านั่น ตะวันนะคะ เลือกทานข้าวโพดก่อนเลย ตะวันของเราไม่มีชุดนะคะ มาแบบ ชุดธรรมชาตินะคะ วันนี้มาแบบชุดธรรมชาติ นี่นะคะ เจ้าตะวันของเรา นี่ก็จะเป็นพี่อรไทยนะคะ อะไรแซ่บบ่ กินข้าวโพดก่อนเลยนะคะ แม่ค่ะ กินข้าวโพดก่อนเลย
พอมาให้ตอบเนาะ
<laughs> เขาว่าให้ตอบ
ท่านให้ตอบก็ถึงเลยแล้ว
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
อึ้งไม่
นี่
แล้ว
มินนี่อร่อยไหมคะมินนี่
อร่อยครับ
นี่นะคะ จะเป็นเด็กๆนะคะที่ทานอยู่ด้านนี้นะคะ ดูนะมือเยอะเยอะเยอะแยะเลยนะคะ
ไม่
แย่งกันทานนะคะ
แน่นพึ่งนะไม่จ้า
ใครล่ะ ผู้ใดล่ะนี่
เราอะไร
ผู้ใดล่ะ แซ่บบอ มาพี่
ฝากกับทีวีโชค
โอ้ย <laughs> พ่อนงห่อไปฝากน้องทวีโชคด้วยนะคะ
อ่อนโดอ่อนโดคุยยังเลยเนาะไอ้พวกนี้ คุยยังเลยไหม
<laughs> มีห่อไปฝากน้องด้วยนะคะ น้องทวีโชคอยู่ที่บ้านด้วยนะคะ เออยังล่ะมินนี่เป็นยังล่ะตกใจหมด
ไม่ใช่มันมีพึ่ง
พึ่งตี นะคะถ้าไปดูน้องช้างอีกฝั่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ นี่คือน้องๆนะคะ ก็ยืนทานผลไม้นะคะ ที่ทางพ่อควานแม่ควานของน้องน้ำเพชรนะคะจัดไว้ให้นะคะ
แอน แม่จิตบอกว่าคำถามที่เกี่ยวกับ บทสวดครูสิงห์ตอบถูก ให้เอารางวัลมาให้ครูสิงห์
อ๋อครูสิงห์คะ แม่จิตบอกว่าครูสิงห์ตอบรางวัลบทสวดถูกเอารางวัลมาให้ครูสิงห์
ตอบรางวัลบทสวดถูก
ค่ะ
บทสวด อะไรนะ
ไอ้ยังก็สะดุดีนั่นแหละ
อันนี้สะดุดีนะ
เออ
โอ้ดีใจมากเลยครับขอบคุณครับโอ้โหนะครับ
วันนี้ครูสิงห์รับไปหลายรางวัลเลย
รับอีกแล้วครับ 1,000 คะแนนนะครับโอ้โห
ค่ะ
มอบให้กับน้องช้างเชือก
โอ้ขอบคุณ
100
ได้กี่รางวัลแล้วคะเนี่ย
สาม
สามรางวัลครับผมขอบคุณเจ้าภาพครับ
อย่าลืมแบ่งน้ำในเด้อครูสิงห์เด้อ
พี่รถตามด่าคนไปโหลด
ปุ่นแต่ว่าญี่ปุ่นกินญี่ปุ่น สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ครูสิงห์กวาดรางวัลเพียบเลยนะคะ วันนี้ครูสิงห์น้องบัวบานของเรากวาดรางวัลเพียบเลยนะคะ โอ้ นี่จะเป็นตูดพี่แฝดทองคำทองแท่งนะคะ แล้วก็ตูดน้องอรไทยนะคะ ก็ไปถ่ายด้านหน้าตรงนู้นไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้องช้างเยอะนะคะ <laughs> ไอ้อะไรเฮาดิ นี่นะคะเจ้าตะวันก็มาหากินข้าวโพดอยู่ด้านนี้อีกแล้วนะคะแม่ขากินแต่ข้าวโพดเลย หลายกินหลายลูกเด้อท้องอืดได้ตะวันเอ้ยข้าวโพดนั่น <laughs> ตะวันชอบมากเลยนะคะชอบข้าวโพดมาก
มินนี่ได้กี่รางวัลนี่
มินนี่ได้3 รางวัลครับผม
โอ้มินี่ได้3 รางวัลนะคะวันนี้ <laughs> มินี่รางวัลกวาดรางวัลเรียบเลยเนี่ยวันนี้
ครับ
แต่มินนี่ตกใจไปนิดนึงเนาะ
<laughs>
มินนี่ตกใจไปนิดนึง
มินนี่ตกใจ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะนี่คือน้องๆนะคะ ทานผลไม้อยู่ด้านนี้นะคะ
ตะวันมากินผลไม้วันเกิดพี่น้ำเพชร นี่ค่ะใส่เสื้อสีขาว
<laughs>
ไม่ได้กินกับเขาต้องขนาดให้พ่อลงมาป้อนนะ นี่นะ ชอบป้อน
ยิงมาแล้วเว้ยมันเอาแล้ว
ตะวันเห็นข้าวโพดไม่ได้ชอบมาก ตะวันชอบกินข้าวโพด
ยังละกะละมัง <laughs> โอ๊ยตะวันไปแย่งกะละมังพี่เขา <laughs> ตะวันนะคะไปแย่งกะละมังพี่น้ำฝนนะคะ พี่น้ำฝนดึงกลับมาอยู่อีกขาฝั่งหนึ่งเลยนะคะ <laughs> ไปแล้วตะวันไปแล้วสงสัยอิ่มนะคะออกไปแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ มีครูเสือนะคะครูสิงห์นะคะมอบ รางวัลให้น้องช้างที่มาร่วมงานวันเกิดนะคะ ของพี่น้ำเพชรนะคะจากแม่ FC ใช่ไหม จากแม่ FC ใช่ไหมที่มอบให้ใช่ไหม จากแม่ FC นะคะที่มอบให้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณแม่ FC ท่านนั้นเลยนะคะ ตะวันไปใส่ละ ออกไปแล้วตะวันออกไปแล้ว <laughs> ไปบอกนายบ๊อบ
นะคะพบกันใหม่นะคะที่
ค่ะ ให้น้องลำพูนมาทานผลไม้หวานๆด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ดูเจ้าตะวันเราก่อนไปไหนแล้วยังอยู่อยู่ พอใหม่เต็มตัวเต็มยศเลยนะคะ วันนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ
ก็เป็นมาตั้งแต่นู้นเลยนะคะ ไม่กลับคืนเลยนะคะ ไม่กลับคืนเลย
อ๋อ
พ่อสิงห์ พ่อสิงห์
วันนี้ทองคำก็กวาดรางวัลไปรางวัลหนึ่งนะคะ ช้างเต้น ช้างเต้นนะคะ
ครับจ้าก่อนลูกจ้าก่อนจ้าก่อน
อรไทย ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ตะวันไปกินยังอีหละนั่นเฮ้อ โอ้ตะวันตะวันไปอาบน้ำมานะคะ ร้อน ไปอาบน้ำมานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ กินเยอะๆนะคะพายตะวันค่ะ พี่วันเพ็ญ ตะวันกินเยอะมากแถมห่อไปฝากน้องทวีโชคที่บ้านด้วยนะคะ ห่อกล้วยไปฝากน้องที่บ้านด้วยนะคะ <laughs> ตะวันทั้งกินทั้งห่อเลยค่ะวันนี้
แต่ก่อนเนี่ยยังไม่ค่อยกล้าเก็บ แดงสีเหลืองสีแสบๆอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ กล้าที่จะจับกล้าที่จะสัมผัสนะคะ
ตัวเล็กกว่าเขาแต่งายาวมากใช่ค่ะ น้องตัวเล็กกว่าเขานะคะ แต่งายาวนะคะ น้อง อายุ2 ขวบจะ3 ขวบนะคะ ในวันที่ 23 กันยาที่จะถึงนี้นะคะ จะ3 ขวบ 23 กันยานี้นะคะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
แม่คะดูพ่อใหม่นะคะ แอนเห็นยังขำเลย <laughs> จัดมาเต็มเพราะงานนี้เลยนะคะ ยันหมาตีพี่เตย มีห่อโอ้ย มีห่อไปฝากน้องด้วยนะคะ นี่นะคะพ่อควานห่อไปฝากน้องทวีโชคนะคะ
พ่อพลายทองคำนะคะ น้องบัวบานแล้วก็
แม่แม่ค่ะคลิปนี้เราขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ โทรศัพท์แม่ควาน
ข้างในบ้าน
อุณหภูมิร้อนเตือนอีกแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกการรับชมขอบคุณทุก ๆ ท่านนะคะ ที่ร่วมรับชมในวันนี้นะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
น้องๆที่มาตามที่บอกเลยนะคะ